ทะเลครับเพื่อนๆทะเล
อ๋อ ตรงนี้มันมันหลง
เป็นวิดีโอนะ
บรรยากาศดีและก็สวยมากเลยครับดูน้ำทะเลนี่เขียวเลยฮะแล้วแต่ว่าข้างในนี่คนเยอะมาก
มากเลย
ที่เขียวนี่ไม่ใช่เขียวสกปรกนะครับผมแต่มันเป็นเขียวใสเลยนะครับผมเห็นข้างล่างเลยนะ
ตรงนี้ลึกไหมอะคะ ลึกนะ
ไม่น่าลึกนะพอเห็นข้างหลัง
ไม่ถ้าว่าน่าจะลึกแหละเพราะท้องเรือยังไม่ติด
เพื่อนๆคิดว่าตรงนี้ลึกไหมครับผมช่วยบอกมาลิศหน่อยนะบางลิศเห็นข้างล่างเห็นโขดหินเลยไงเพราะว่าน้ำมันใสมาลิศก็เลยไม่รู้ว่ามันสรุปมันคือลึกหรือไม่ลึกนั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันเห็น
ก็
เป็นเห็นโขดหินด้านล่างเลยอ่ะเออนะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้งตุ้งตุ้งไปเลยนะครับผม โอเค